ตอนที่ 206 ชื่อตอนว่าแมลงปอเปลวเพลิง ในช่วง2วันที่ผ่านมาหลินหยวนได้ปรับปรุงอัสเนียระดับ silver คุณภาพ elite เขาเก็บของทั้งหมดไว้ในร้านของเขา หุ่นยนต์ AI ยังคงทำงานอยู่ในร้านค้า จะวางขายอัสเนีย silver 10 กระถางโดยอัตโนมัติเป็นระยะ สำหรับสินค้าที่ส่งไปยังร้านของโจเจียซิน เขาได้ส่งผ่านทางบริษัทขนส่งนกกระจอกเทศ เมื่อไม่นานมานี้ ในเวลาเดียวกันเขายังได้ซื้อแร่พลังงานคุณภาพต่ำจำนวนมากจากร้านค้าของเธอ 2 วันนี้มันเติมเต็มให้กับหลินหยวนเป็นอย่างมากในขณะที่เขาซึมซับและเข้าใจถึงผลประโยชน์จากการต่อสู้เลื่อนขั้นบันไดเซียนครั้งก่อนในช่วง2วันนี้ เนื่องจากว่าเขาจะเข้าร่วมการประมูลส่วนตัวในวันพรุ่งนี้ เขาจึงไม่ได้ไปดวลโปรโมชั่นครั้งที่2เขาหยิบแมลงปอเพลิงหมอกระดับ normal ที่มีแนวโน้มดีมากที่เขาเก็บมาในป่าก่อนหน้านี้แทน เนื่องจากมีความถนัดสูงและหายากจึงไม่ค่อยมีหมุนเวียนในตลาด นักผจญภัยส่วนใหญ่จะจับแมลงปอเพลิงหมอก จะนำพวกมันเข้าประมูลไปยังศาลาสิ่งมีชีวิตหายากของเครือข่ายดวงดาว หรือหาผู้ซื้อที่ร่ำรวยที่ต้องการพวกมัน โดยปกติแล้ว เมื่อผู้ซื้อที่ร่ำรวยต้องการซื้อเฟ ที่พวกเขาต้องการอย่างเร่งด่วน พวกเขาจะโพสต์บนเครือข่ายดวงดาว เกี่ยวกับการซื้อเฟที่เฉพาะเจาะจง พวกเขาส่วนใหญ่ที่โพสต์ทำเช่นนั้น เพื่อรับทักษะพิเศษเฉพาะเมื่อเฟถึงระดับบรอนซ์นี่เป็นเรื่องของโชค ผู้ซื้อที่เต็มใจที่จะได้รับทักษะพิเศษเฉพาะจะไม่ขาดเงินในการหาซื้ออย่างแน่นอน ดังนั้นพวกเขาสามารถขายแมลงปอเพลิงหมอกได้ในราคาที่สูงกว่าการประมูลของศาลาสิ่งมีชีวิตหายาก หากพวกเขาพบเจอผู้ซื้อเช่นนี้ ในขณะนั้นหลินหยวนกำลังจะปรับปรุงแมลงปอเพลิงหมอก อย่างไรก็ตามเขาจะไม่ทำเช่นนั้นเหมือนปรมาจารย์นักสร้างทั่วไป แมลงปอเพลิงหมอกตัวนี้มีสายเลือดของแมลงปอเส้นใหญ่ในยุคซิลูเรียน ในร่างกายของพวกมัน พวกมันเป็นเฟที่มีความเข้ากันได้สูงสำหรับจิตวิญญาณฉี เนื่องจากแมลงปอเพลิงหมอกมีสายเลือดของแมลงปอเส้นเลือดใหญ่ในยุคซิลูเรียน พวกมันจึงสืบทอดลักษณะของมันตามธรรมชาติ จิตวิญญาณที่บริสุทธิ์สูงสามารถปรับปรุงรูปแบบทางพันธุกรรมของแมลงปอเพลิงหมอกให้เหมาะสมทำให้พวกมันนั้นสามารถพัฒนาไปสู่รูปแบบชีวิตที่เหนือกว่าได้มากขึ้น แมลงปอเส้นเลือดใหญ่เป็นผู้ปกครองที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคซิลูเรียน ซึ่งเป็นยุคของดวงดาวเคราะห์ดิสโทเปียน ด้วยร่างกายของแมลงพวกมันปกครองท้องฟ้าและพื้นดิน และเป็นสิ่งมีชีวิตนักล่าที่ทรงพลังที่สุดในยุคนั้น โดยยืนอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในเวลานั้น เมื่อหลินหยวนเรียกแมลงปอเพลิงหมอก มันก็หยุดลงที่ปลายนิ้วของเขาทันที เห็นอย่างชัดเจนว่ามันยังคงติดใจเขาอยู่ แม้จะผ่านไปนานแล้วก็ตาม มันรู้ว่าเขาสามารถปลดปล่อยจิตวิญญาณที่มีความเข้มข้นสูงได้ ด้วยมือของเขา ขณะที่หลินหยวนมองไปยังแมลงปอเพลิงหมอกทำให้เขาพอใจ และมองไปยังปลายนิ้วของเขา เขาก็ยิ้มอย่างสดใส เผยเห็นฟันขาวของเขาหลินหยวนเปลี่ยนพลังวิญญาณในร่างกายของเขาและจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์สูงจำนวนมาก ได้เข้าสู่ร่างกายของแมลงปอเพลิงหมอกทำให้มันได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องสำหรับเฟย์ที่เข้ากันได้กับพลังฉีวิญญาณที่มีความเข้มข้นสูงในการเติบโต และการพัฒนาของพวกเขาจะถูกจำกัด หากพวกเขามีความเข้มข้นของจิตวิญญาณไม่เพียงพอ ซึ่งเป็นกรณีของแมลงปอเพลิงหมอก แมลงปอเพลิงหมอกธรรมดาจะวิวัฒนาการโดยไม่เปลี่ยนรูปแบบ เนื่องจากความเข้มข้นของจิตวิญญาณไม่เพียงพอ พวกเขาจึงไม่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพ การเพิ่มประสิทธิภาพยีนของพวกเขาสำหรับการกลายพันธุ์เมื่อพัฒนาขึ้น อย่างไรก็ตามต้องขอขอบคุณหลินหยวนที่ถ่ายทอดพลังฉีวิญญาณที่มีความเข้มข้นสูง มันต้องผ่านกระบวนการการลอกคราบอย่างต่อเนื่อง และย่นและกางปีกของมัน ในช่วงเวลาสั้นๆ ร่างกายสีแดงและปีกสีเขียวอ่อนของมันได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แล้ว ในขณะนั้น เมื่อหลินหยวนตรวจสอบด้วยทักษะ True Data เขาพบว่ามันไม่ได้เรียกว่าแมลงปอเพลิงหมอกอีกต่อไป แต่เป็นแมลงปอเส้นเลือดเปลวเพลิง ร่างกายของมันมีความยาวเกือบ2 เมตร ตื่นขึ้นมาอย่างเต็มที่ด้วยสายเลือดของแมลงปอเส้นเลือดใหญ่ ร่างกายทั้งหมดของแมลงปอเส้นเลือดเปลวเพลิง กลายเป็นสีแดงเพลิง และแม้แต่ปีกของมันก็เปลี่ยนเป็นสีแดง ยกเว้นว่าร่างกายของมันนั้นเต็มไปด้วยเส้นเลือดสีน้ำเงินทำให้ร่างกายของมันดูเรียวและสง่างาม แม้ว่ามันจะดูผอมเล็กน้อย แต่หลินหยวนก็รู้ว่ามันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์อย่างแท้จริง ทักษะพิเศษไฟรุนแรง เมื่อได้รับการเลื่อนไประดับบรอนซ์นั้นมันก็เรียบง่าย และโหดเหี้ยมมาก เมื่อมันเพิ่มพลังของเปลวไฟ เดิมที่ปีกของแมลงปอเพลิงหมอกเป็นสีฟ้า และเมื่อมันพ่นไฟออกมาพายุที่ถูกกระตุ้นด้วยปีกของมัน สามารถเพิ่มความครอบคลุมและความรุนแรงของไฟได้ และเส้นสีน้ำเงินบนตัวของมันคือพลังของธาตุลม อย่างไรก็ตาม แมลงปอเส้นเลือดเปลวเพลิง ได้เปลี่ยนไปช่วยให้ไฟมีลมจากภายนอกไหลเวียนในร่างกายของมันแทน เนื่องจากความสามารถในการใช้ไฟ และลมของมันทักษะไฟของมันจึงรุนแรงขึ้น มันจึงกลายเป็นเฟประเภทเวทมนต์จิตวิญญาณที่ง่ายและโหดเหี้ยมที่สุด แม้ว่ามันจะมีขนาด 2 เมตร แต่ก็ยังคงอยู่เคียงข้างหลินหยวนอย่างเชื่อฟัง ดวงตาของมันนั้นเต็มไปด้วยความขอบคุณที่มีต่อเขา เขาพยักหน้าด้วยความพึงพอใจขณะมองไปยังแมลงปอเส้นเลือดเปลวเพลิง จนถึงตอนนี้เขาได้ปรับปรุงเหล่าเฟ ระดับบรอนซ์คุณภาพ epic ทั้งหมด 6 ตัว เขาวางแผนที่จะเก็บปลาคาร์ฟภูมิทัศน์มังกรฟีนิกซ์ระดับบรอนซ์เต็ม 10 ส่วน 10 คุณภาพ epic 3 ตัวและกล้วยไม้หิมะหยกขาว ระดับบรอนซ์เต็ม 10 ส่วน 10 คุณภาพ epic ไว้สำหรับตัวเขาเองโดยเหลือเพียงระดับบรอนซ์เต็ม 10 ส่วน 10 คุณภาพ epic 2 ตัวเท่านั้นที่จะนำเสนอ พวกเฟระดับบรอนซ์เต็ม 10 ส่วน 10 คุณภาพ epic ทั้งสองนี้คืองูไผ่เขียว และแมลงปอเปลวเพลิง งูไผ่เขียวระดับบรอนซ์เต็ม 10 ส่วน 10 คุณภาพ epic โจมตีเหมือนนักฆ่าที่มีพิษ ในขณะที่แมลงปอเส้นเลือดเปลวเพลิง ระดับบรอนซ์เต็ม 10 ส่วน 10 คุณภาพ epic จะเป็นเหมือนกับนักเวทที่บ้าดีเดือด ลินหยวนได้รวบรวมเฟเหล่านี้มาจากป่าที่ไม่มีที่สิ้นสุดและอาจจะกล่าวได้ว่า เขาเปลี่ยนเส้นชีวิตของพวกมันด้วยตัวคนเดียว เขาได้ปรับปรุงงูไผ่เขียวและแมลงปอเส้นเลือดเปลวเพลิงให้เป็นระดับบรอนซ์เต็ม 10 ส่วน 10 คุณภาพ epic ซึ่งคล้ายกันกับของขวัญสำหรับพวกมัน เนื่องจากเขาไม่ยอมทำสัญญากับเฟทั้งสองตัวนี้ และผู้คนรอบๆตัวเขาก็เข้ากันไม่ได้ เขาก็ขายมันทิ้งไปในที่สุด อย่างไรก็ตามในฐานะผู้สร้างสิ่งมีชีวิตที่สร้างปาฏิหาริย์แห่งชีวิตให้กับพวกมัน พวกมันจะพบเจ้าของที่ดีสำหรับพวกมัน เมื่อเขาแลกเปลี่ยนคนซื้อ เวลาผ่านไปและในวันนี้เหวินหยูกำลังฝึกฝนทักษะปรมาจารย์นักสร้างของเธอ นอกเหนือจากการดูแลคฤหาสน์ในขณะที่หลิวเจียกำลังฝึกอยู่ในห้องฝึกใหม่ของคฤหาสน์อัจฉริยะที่มีพรสวรรค์ที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน แต่ถ้าพวกเขาต้องการที่จะไปให้ถึงจุดสูงสุด พวกเขาก็ไม่ต้องใช้ความพยายามอย่างน้อยไปกว่าคนธรรมดา ที่ต้องการเปลี่ยนชะตากรรมของพวกเขากับอัตราการต่อรองของพลัง หลังจากปรับปรุงอัสเนียซิลเวอร์ลินหยวนก็หยุดสิ่งที่เขากำลังทำ นั่นเป็นเพราะว่าเขาหลิวเจียและเหวินหยูกำลังจะเข้าร่วมการประมูลส่วนตัวที่จัดขึ้น โดยทีมผู้เชี่ยวชาญระดับราชา หลินหยวนไม่สนใจในสิ่งอื่นๆ ของการประมูลส่วนตัวนี้มากนัก ยกเว้นรายการประเภทต้นกำเนิด 3 รายการ อย่างไรก็ตามสัญชาตญาณปรากฏขึ้นในหัวใจของเขา ซึ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะได้รับบางสิ่งบางอย่างจากการประมูลส่วนตัวนี้อย่างแน่นอน ตอนที่ 207 ชื่อตอนว่าชุดที่ดี เมืองหลวงค่อยๆเย็นลงในช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วง เมื่อลมพัดในตอนกลางคืนดูเหมือนว่าจะสามารถพัดผ่านเสื้อผ้าได้ทำให้คนตัวสั่น แต่ลมปลายฤดูใบไม้ร่วงที่พัดมาบนร่างกายไม่หนาวเท่ากับลมหนาว ที่เหมือนมีดเล่มเล็กๆที่ตัดเนื้อ ปัจจุบันลมปลายฤดูใบไม้ร่วงเป็นลมที่เย็นสบายที่สุด เมื่อพระอาทิตย์ตกดินดวงดาวจางๆบนท้องฟ้า ทำให้ในใจของคนคนหนึ่งรู้สึกปลอดโปร่งหลินหยวนหยุดในสิ่งที่เขาทำและกำลังจะออกจากห้องเมื่อได้ยินเสียงเคาะประตู เขาเปิดประตูและเห็นเหวินหยูเข้ามาในห้อง พร้อมกับเสื้อผ้าสีดำในมือนายน้อยโปรดดูว่าสิ่งเหล่านี้เหมาะสมสำหรับคืนนี้หรือไม่คะหลินหยวนหยิบเสื้อผ้าและมองดูพวกมันอย่างใกล้ชิดท่อนบนเป็นเสื้อโค้ทคอสีดำทำจากผ้าฝ้ายลินินและผ้าไหมมีดีไซน์ปกแคบและประดับด้วยหยกสีดำมันดูเรียบง่ายด้วยความงดงามแบบชนบทแม้ว่าผ้าฝ้ายลินินและผ้าไหมจะเป็นสีดำแต่ผ้าไหมก็สว่างกว่าส่วนผ้าลินินก็มีสีเข้มกว่าสีดำทั้งสองสีสร้างสไตล์ที่ขัดแย้งกันอย่างน่าประหลาดใจทำให้การออกแบบเสื้อดูธรรมดาแต่ก็ไม่ธรรมดามันมีทั้งความซับซ้อนแต่ว่าเรียบง่าย เห็นได้อย่างชัดเจนว่าความงามที่ขัดแย้งกันนี้ทำให้เสื้อโค้ทมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวกางเกงขายาวสีดำตัวยาวผสมผสานความสง่างามแบบคลาสสิกเข้ากับความแข็งแกร่งแบบสปอร์ตได้อย่างลงตัวตัดเย็บจากผ้ากำมะหยี่อูฐสีดำและผ้าไหมผ้ากำมะหยี่สว่างกว่าผ้าไหมและการออกแบบของวัสดุดังกล่าวทำให้กางเกงขายาวสีดำเรียบง่ายดูมีชีวิตชีวาไปอีกแบบไม่ได้ทำให้เสื้อผ้าสีดำโดดเด่นที่สุดและกางเกงก็สว่างกว่าเสื้อทำให้การออกแบบโดยรวมมีความสมดุลลินหยวนอดไม่ได้ที่จะเลิกคิ้วเสื้อผ้าจิตวิญญาณฉีเหล่านี้เห็นอย่างชัดเจนว่าทำมาจากวัสดุราคาแพงปกเสื้อด้านบนมีลายปักขนนกสีเข้มทั้งสองข้างที่ไม่เด่นมากได้ปักขนนกเป็นเส้นไหมที่พุ่งออกมาจากเส้นใยของแมงมุมสยอง Dark Death ระดับแพลทินัมเส้นใยที่มาจากตัวนี้นั้นมันหายากมากและแมงมุมสยอง Dark Death ก็หายากเช่นกันไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นแมงมุมที่พ่นใยออกมาเฉพาะเมื่อมันลอกคราบเท่านั้นหากไม่รวมราคาชุดของเขามันจะดูธรรมดามากมันเป็นสีดำสนิทมันแทบจะไม่มีสีอื่นเลยอย่างไรก็ตามหากดูดีๆพวกเขาจะแปลกใจทันทีที่พบว่ามีขุนนางทำตัวต่ำต้อยซ่อนอยู่ในชุดเสื้อผ้าเวินหยูเธอได้ชุดเสื้อผ้านี้มาจากไหนลินหยวนยังได้ซื้อเสื้อผ้าสำหรับสวมใส่ทุกวันนี้ในช่วงเวลานี้แม้ว่าเขาจะไม่ได้ขาดแคลนเงินแต่เขายังเลือกเสื้อผ้าที่เรียบง่ายแข็งแรงและทนทานตั้งแต่อายุ8ขวบเขาใช้ชีวิตอย่างยากลำบากดังนั้นลินหยวนจะไม่พัฒนาพฤติกรรมฟุ่มเฟือยแม้ว่าเขาจะร่ำรวยแล้วก็ตามเสื้อผ้าที่เขาซื้อและเสื้อผ้าของหลิวเจียและเหวินหยูถูกวางไว้ในห้องเก็บสัมภาระพิเศษของพวกเขาเองแม้ว่าหลินหยวนจะจำไม่ได้ว่าเขาซื้อเสื้อผ้าอะไรแต่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าชุดนี้เมื่อเหวินหยูส่งเสื้อผ้าให้เขาเธอคอยตรวจสอบการแสดงออกของเขาเมื่อเห็นว่าหลินหยวนพอใจกับชุดนี้มากเธอยิ้มทันทีและตอบว่านายน้อยคะฉันทำเสื้อผ้าในขณะที่ดูแลงานก่อสร้างในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาค่ะคำพูดของเธอทำให้หลินหยวนตกใจเขารู้เพียงว่าเธอเป็นปรมาจารย์นักสร้างที่มีพรสวรรค์ในด้านกิจการภายใน แต่เขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะเป็นช่างทอผ้าด้วยเช่นกัน ช่างทอผ้าและช่างฝีมือวิญญาณ เป็นของผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณระดับไลฟ์สไตล์ สมาคมช่างทอผ้ายังเป็นสมาคมที่ร่ำรวยมากในหมู่กิลด์อาชีพจิตวิญญาณระดับไลฟ์สไตล์ในสหพันธ์เรเดียนซ์ มนุษย์มีการพัฒนาอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในศาสตร์สุนทรียศาสตร์ ช่างทอผ้าสามารถใช้วัสดุทางจิตวิญญาณ เพื่อทำเสื้อผ้าปราณวิญญาณได้ แม้ว่าเสื้อผ้าปราณวิญญาณระดับสูงเหล่านี้ จะไม่สามารถมีบทบาทป้องกันได้มากนัก พวกเขาไม่ต้องกังวลว่าเสื้อผ้าเหล่านี้จะเสียหายได้ง่ายในการต่อสู้เหวินหยูเธอควรจะเป็นช่างทอผ้าชั้นสูงนะ เมื่อได้ยินดังนั้นเหวินหยูก็ยิ้มและตอบว่า นายน้อย ฉันยังไม่ผ่านการทดสอบของผู้ประกอบอาชีพ แต่ถ้าหากทำได้อย่างน้อยฉันควรจะเป็นช่างทอผ้าระดับ3ค่ะ แม้ว่าช่างทอผ้าจะไม่ได้หายากและได้รับเกียรติเท่ากับปรมาจารย์นักสร้าง แต่ช่างทอผ้าระดับ3นั้นหายากมาก ความจริงที่ว่าเหวินหยูสามารถเป็นช่างทอผ้าระดับ3เพียงอย่างเดียว แค่นั้นก็เพียงพอแล้วที่จะพิสูจน์ว่าเธอมีความสามารถมากเพียงใด แม้ว่าเธอจะรู้ว่าเธอมีพรสวรรค์ในการเป็นช่างทอผ้า แต่เธอก็มุ่งความสนใจไปยังการพัฒนาในฐานะปรมาจารย์นักสร้าง อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ที่เธอได้ช่วยชีวิตน้องสาวของเธอ ซึ่งเป็นผู้รับใช้จิตวิญญาณและทำลายรากฐานของเธอ เนื่องจากการกีดกันและการไม่สามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งของเธอได้เนื่องจากรากฐานเสียหายของเธอ เธอนั้นจึงได้เลือกเดินเส้นทางของช่างทอผ้าในเวลานั้น และด้วยเหตุนี้เธอจึงสนใจในกระบวนการการทำเสื้อผ้าของช่างทอผ้าเป็นอย่างมาก ความสนใจนี้ถือเป็นทางออกและปลอบใจเช่นกัน ทางในนั้นเธอก็มีความสนใจอย่างมาก การเป็นช่างทอผ้าเป็นสิ่งที่วิเศษมาก ค่านิยมลักษณะนิสัย แม้กระทั่งการออกแบบของช่างทอผ้า จะส่งผลต่อผลลัพธ์สุดท้ายของรูปลักษณ์ของเสื้อผ้า ทั้งช่างทอผ้าทำเสื้อผ้าและปรมาจารย์นักสร้าง มันเกี่ยวข้องกับการสร้างสรรค์ ในความเห็นของเวินหยูแม้ว่าทั้งสองอาชีพจะสร้างสิ่งต่างๆต่างกัน แต่มันก็มีจุดร่วมเล็กน้อยเหมือนกัน ความเข้าใจนี้ทำให้เธอมีพัฒนาการที่สำคัญในด้านความก้าวหน้า ในฐานะปรมาจารย์นักสร้าง สมมุติว่าเธอไม่ได้เจอกับหลินหยวน หรือมีหยดน้ำหวานอบเชยประกายเงินเกสรสีทอง ในกรณีนั้นเธอสามารถหยิ่งและหลงระเริงในความชื่นชมในตัวเอง ไปชั่วชีวิตหลังจากถูกกำจัดออกจากผู้รับใช้จิตวิญญาณ ไม่ว่าเธอจะปรารถนาเป็นปรมาจารย์นักสร้าง หรือช่างทอผ้า อย่างไรก็ตามหลินหยวนเป็นผู้ที่นำแสงสว่างและความหวังมาสู่เธอ ดังนั้น ในขณะที่เธอดูแลงานก่อสร้าง ไม่ว่าเธอจะเหนื่อยแค่ไหน เธอก็ยังคงใช้เวลามากมายในการสร้างเสื้อผ้าชุดจิตวิญญาณฉีนี้ แม้ว่าจะเป็นการยากที่จะออกแบบเสื้อผ้าวิจิตรบรรจง แต่เวินหยูก็ทำเสื้อผ้าชุดนี้เสร็จเมื่อวันก่อน ขณะที่หลินหยวนมองดูเสื้อผ้าในมือ เขาก็ขอบคุณเธอ ในความคิดของเขา หลังจากที่เขากลายเป็นลูกศิษย์ของจักรพรรดินีแห่งจันทรา และเวินหยูกลายเป็นผู้ช่วยของเขา เธอมักจะทำในสิ่งที่จำเป็น เขารู้ดีถึงสิ่งที่เธอทำ เมื่อได้ยินหลินหยวนขอบคุณเธอหวนอยู่ก็ตอบอย่างรวดเร็วว่า นายน้อยคุณควรเปลี่ยนก่อน พี่ใหญ่หลิวทำอาหารเสร็จแล้ว ฉันจะลงไปช่วยเขากินเสร็จแล้วเราจะไปประมูลกันค่ะ หลังจากนั้นเธอก็ออกจากห้องของหลินหยวนหวนอยู่รู้สึกได้ถึงความเคารพจากหลินหยวนเมื่อเขาขอบคุณเธอ ความเคารพนี้มันกล่าวถึงข้อเท็จจริงที่ว่าเขามักจะทำตัวเองเท่าเทียมกัน มากกว่าจะปฏิบัติต่อเธอในฐานะผู้รับใช้ ความเคารพดังกล่าวทำให้ดวงตาของเธอเปียกชื้น วันอยู่ไม่เข้าใจว่าทำไมหลินหยวนที่อายุ 18 ปี จึงสามารถให้พลังแก่คนอื่นด้วยการกระทำและคำพูดของเขาได้ หลังจากที่หลินหยวนเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว แล้วก็มองเข้าไปในกระจก เขารู้สึกว่าเด็กหนุ่มที่มีผมสีดำ ตาสีดำ และสวมชุดสีดำทั้งตัว มันดูเปล่งประกายเป็นอย่างมาก